ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าแล็กเก็ตนะครับของ Yonex นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ Yonex นะฮะ ก็ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ก็กดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ตัวนี้เป็นกระเป๋าแล็กเก็ตนะครับ เป็นทรงที่แบบเอ่อเนี่ยอะไรทรงแคปซูลนะครับนะฮะ เพราะปกติเดี๋ยวนี้ Yonex ก็จะออกทรงสี่เหลี่ยมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบบ แนวแบบ retro retro หน่อยนะฮะ ย้อนยุคนะครับ ก็เลยเป็นทรงแบบ ตัดเหลี่ยมออกนะครับ เป็นกลมๆซะนะครับ นะอ่ะ มาเราไปดูตัวกระเป๋ากันเลยนะครับ ตัวกระเป๋าตัวนี้นะครับ เป็นวัสดุ พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น jp นะครับ นี่นะครับ ก่อตั้งเมื่อตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก นะฮะ ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะ สติกเกอร์นะครับ ตัวกระเป๋าเป็น พี ยู นะ เรามาดู ก้นมันก่อนนะครับ ตาลายนิดนึงนะ <laughs> นะฮะ ก้นมันก็จะมีลูกยางนะครับ ลูกยางกันเปื้อนกันรอยกันขาดนี่นะ ตั้งก็จะไม่มีช่องอะไรนะ ช่องข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆนะฮะ ช่องใส่สัมภาระนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีหูจับนะ หูจับ ก็จะเหมือนตัวรุ่นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นสี่เหลี่ยมเขาจะจับทางขวานี้ก็จับแนวแนวนี้ นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีอะไรนะครับ แต่กระเป๋าตัวนี้มัน หูหู หูนี้ก็จะแข็งๆหน่อยนะ จะแข็งกว่ารุ่น เอ่อ รุ่นที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็น ไนลอนนะครับ เพราะว่ามันวัสดุเป็น พี ยู นะครับ นะฮะ ตัวเนี้ย มันลำบากตรงที่ มันสวยนะ แต่มันลำบากตรงที่ <laughs> เวลาเปิดอย่างเงี้ย แล็กเก็ตเนี่ย แล็กเก็ตเนี่ยใส่ไปแล้วผมใส่ แฟกบูทอยู่นะครับ ใส่ได้ประมาณผมว่านะ สี่อัน สี่อันก็ก็แน่นละ ห้าอันนี้แน่นเลยนะครับ ไม่น่าจะถึงหกนะ ถ้าหกนี่คือคงไม้คงเบียดกันมากๆ <laughs> นะครับ นี่นะฮะ หูสิบ วันนี้ก็ระวังของปลอมเลยนะ กำลังจะมากันละของปลอมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคืออย่างนี้ มันต้องนอนอย่างนี้ แล้ว เปิดแบบนี้ คือปกติเนี่ย ถ้าเป็นตัวทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เขาก็จะ เปิดแนวตั้งใช่ไหม อันนี้ต้องเปิดแนวนอนอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งมันแบบ เวลาจะเอาของทีก็ต้องนอนกระเป๋าทีอย่างเงี้ย คือมันมันค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะ ถ้าตั้งอย่างนี้คือ ของหกหมด นะครับ ของหกหมด ต้องนอนต้องนอนเปิดเอานะครับ มันคือความลำบากของกระเป๋ารุ่นนี้ <laughs> นะครับ นะฮะ นี่นะครับ เวลาจะใช้จะอะไรเงี้ยมัน ผมว่ากระเป๋าตัวนี้มันจะค่อนข้างแบบ ยุ่งยากนิดนึงอะนะครับ สู้ถ้าอยากได้ สี่สิบห้า ปีเป็นทรงแบบทรง แร็กเก็ตดีกว่านะจะใช้ง่ายกว่ากันนะครับ นะฮะก็ใครสนใจกินบล็อกกันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ